หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะนี่หมุนแล้วเนี่ยหมุนแล้วหนึ่ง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 หมุนแล้วหนึ่ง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 
งับนะ งับอาปากโชว์อย่างเดียว
อ่าวันนี้ใส่ชุดสวยๆสงกรานต์นะครับ
สวัสดีค่ะนะคะ
ไปหมุนประเดี๋ยวแล้วสวยๆแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไป หมุนแล้วสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ลูกสวัสดีค่ะอ้อน สวัสดีค่ะ ไหน สวัสดีค่ะ
มามา
ว้าวสวัสดีค่ะนะคะ
หมูหมูมามามา
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม
ไปไปลุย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 
Family นะคะ วันนี้สาวรายดอกนะคะ
ลุยหมุน
สงกรานต์หลงทางนะคะ อ่าวันนี้เป็นสงกรานต์หลงทางนะคะ โอ้โอ้อืม อ่านะคะ สงกรานต์หลงทางนะคะ โอ้ชุดเลิกขึ้นแล้ว <laughs> ดึงชุดให้ลูกสาวหน่อย อ่าดึงชุดให้น้องดาวหน่อยค่ะ ช้างน้ำช้างน้ำ อ่านะ
โอ้
แม่ดูช้างน้ำนะคะ ตัวอะไรเอ่ย
ที่อยากเล่นน้ำเหมือนกันแล้ว
อันนี้ตัวอะไรเอ่ย เอาคิมมาเล่นได้ไหมพ่อ
คือยังไงจะลงถังไหวเสียสละถังให้หมูแล้ว
มามามาเล่นตรงนี้ก็ได้แล้วเอานักคิมมาเล่นด้วยไหม
ฮะ
ถังน้ำนี้นะคิมบอกว่าให้น้องดาวเรืองนะคะ
ความเลย
หนูลงไม่ได้แล้ว หนูโตเป็นสาวแล้วนะคะ ให้หลานสาวแทนนะเออชอบนะ นอนในน้ำได้ทั้งวันมั้งในดูท่าแล้วนะคะ โอ้โห ไม่หลงรักไม่ได้แล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ ดูทำค่ะ ดูทำ
ก็ฟ้าก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อาบกับน้องดาว
อาบด้วยกันแหละหมู เออก็พอผม
<laughs> ไหนพ่อแอด โอ้โห ฉลองสงกรานต์กันแบบเมามันนะคะ สงกรานต์หลงทาง อาบน้ำด้วยกันนะคะ คงปิ้นออกมาแล้วอ่ะ เออ
หมูนอนอยู่นี่แหละ
เต็มอ่างแล้วนะคะทุกท่านเต็มอ่างนะคะ
มาหมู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 
นี่นี่
เดี๋ยวมันจะหักเธอไปลูกเธอไปดูกันที่นอนเธอไป ไปหมูเธอไปลูก เธอไป จะความด้วยหมู
ช้างพังนะคะ มาดูว่าพัง จากเมื่อกี้น้ำใสๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีตาม เด็ก
เป็นอย่างนี้
โอ้โอ้ยกขา เอเอามือน้อยๆ วันนี้ โอ้จะโอ้ อ้าว
เปิดกล้องเด้อนี่ยังอยู่อีกน้ำเข้ากล้อง
โอ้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 จับกระโปรงให้หน่อยโป๊แล้วโป๊แล้ว เดี๋ยวผู้ชาย เดี๋ยวผู้ชายเห็นแล้ว โอ้อะไรจะชอบน้ำขนาดนั้นคะหลาน ขึ้นมาเร็วขึ้นมาไหมอาบน้ำกลางทุ่งนานะคะบรรยากาศชิลๆนะคะ บนอ่างกุชชี่นะ สาม อยู่บนทีวีซ้ำ โอ้โหเสือนอนกิน เสือนอนกินจังเลย ฮะ ให้นักครีมเล่นด้วยวะนักครีมอยากเล่นน้ำเออ นะนักครีมก็อยากเล่นน้ำนะแต่ทางนี้นักครีมลงไม่ได้แล้วนะคะ
อาปากอาปากกว้างๆเลย อาปากอ้ำ
เล่นไปเล่นไปอะไรจะสนุกสนานขนาดนี้ อะไรจะอินฟินขนาด
รู้ป่ะกับรู้ป่ะ ม่วงโชว์นะมึงม่วงโชว์นะ อ่ะมึงม่วงโชว์กันนะ
เอ้ย เออ นี่ ชอบอ่ะหนูชอบอ่ะบรรยากาศได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ แม่แม่จ๋าบรรยากาศได้นะฟินมากๆเลย เอ้าบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ป้าป้า
ไปไป ไปเสร็จแล้วละไปขึ้นมา
ป้าขึ้นมาเลย
มามามา
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไม่ขึ้น
ถ่ายภาพนิ่งก่อนโชว์โชว์โชว์ดิ
เออ มาขึ้นมาหักมาลูกเดี๋ยวหัก
น้ำละหิมอยากเล่นด้วย มาดูดิมา มากับนักคิมมา เสร็จยัง เออเสร็จยังคะ ไอ้ยะไหน เสร็จแล้วดีแล้ว
หยุดหยุดซับหยุด
ใครทำใครทำ ไหน ใครทำเอากระโปรงเปิดแล้วนะ
มา ค่ะพอแล้ววันนี้แค่นี้แหละสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา
จบคลิปด้วยความน่ารักเท่านี้นะคะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะปื้อปั๊บ
เอา มาเยอะๆ
คนนี้อยากเล่นด้วยนะคะคนนี้เดี๋ยวถึงคิว